นี่จ้ะแม่น้องไอสิเฮ็ดมื้อนี้อ่อมหอยโอ้ยคักเด้อพี่น้องมื้อนี้
ผักก็จะมางาม <laughs>
ดอกดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียวงามจักหน่อยจ้ะบ่ต้องใส่หลาย น้ำเดือดแล้วมาใส่บวบจ้ะ ตูผักกระแยง สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะ มื้อนี้แม่น้องไอไปเอาอัน งาผักเกษตรว่าสิเอามาเฮ็ดอัน ข้างบักบวบจ้ะข้างบักบวบข้างบักทั่วกำลังงามพี่น้อง แม่น้องไอไปแจมาแต่พูนอยู่หัวหน้าเฮาพุ่น เดี๋ยวแม่น้องไอ แม่น้องไอว่าสิเอามาเฮ็ดข้างบักบวบนี่พี่น้อง เนี่ยมันกำลังขึ้นงาม คือสิได้กินหน่วย บักทั่วก็กำลังขึ้น ข้างอยู่ จะมาเฮ็ดข้าง ทั่ว บักทั่วก็งามงาม เกิดดีคักเนี่ย มันแผงอยู่แต่แม่งไอ้สิ หาใหม่มาเสริมเฮ็ดข้างให้มันหนาๆจักหน่อย โอ้ยเรื่องนี้พี่น้องบักทั่ว หุ่นนี่หุ่นหนึ่งอีกหุ่นหนึ่งก็พอเจ็บแล้ว รุ่นนี้เป็นหน่วยแล้วจ้ะมองแน่ดกคัก เบิ่น เป็นปุ่มเป็นแซงอยู่โอ้ย แต่มันปลูกอยู่เด้พี่น้องปลูกทั่วย่ำนี่เพิ่น เอ้ย
เก็บมันไว้ใหญ่ๆนะ จ้าสวัสดีจ้า
ไปตัวเก็บ
เก็บเอาบุกทั่ว
มื้อนี้สิกินว่าป่นกบ เก็บทั่วไปกินกับป่นกบ
โอ้ย
ยอดมันก็เป็นตาแซ่บเนาะยอดบักทั่วอ่อนอั่วรั่วอยู่หมู่บักทั่วปุ่ม
หวานเด้หน่วยซ้ำนี่
เออ เอาหน่วยใหญ่ๆประตู
หา
หน่อยๆให้มันคอยขึ้น
หาเดียวตอน
พี่หน่วยหนึ่ง
คือ
เออใหญ่ๆ หน่วยงามๆ
ปาดสี่หน่วยตำอิ่มหมดตัวผู้หนึ่งแม่
พ่อตำสี่หน่วยพ่อตำ
สี่หน่วยพ่อตำเลย
เอานี่เด็กกาแฟ
เอามาแต่ใจ
โอ้ ยเอิ้นหาอยู่บ่หันนั่นน่ะ
เอ้ยเราไปหาหนูอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ไปหาหนูติฮะ
เอ้ย
ไปหาหนูมาติ
เอื้นเอื้นหาอยู่อ่ะ
โอ้ ยเพิ่นหาเพิ่นได้ยินเสียงเอิ้นหาเพิ่น
ขึ้นมาแต่ใส่บุญเนี่ยขึ้นมาแต่งานใด
อืม เป็นมาแต่ทางไหนบุนี่
อันเดียวไว้
มื้อนี้
ทั่ว
ปลูกกันไว้อันคู่จ้ะขนาดปลูกไว้คู่ได้นี่
ทั่วเขากำ
ปลูกทิมไว้ เป็นหน่วยคือกันวันนี้ทั่วภูมิจ้ะ บ่ต้องบ่ต้องใส่ข้างปลูกน้ำคู่ไว้ก็ได้กิน
หน่วยหน่วยมันก็สิ ประมาณนี้ล่ะ มันบ่ยาว เบิ่งยอดบักบวบพ่นอันต้นบักพริกขึ้นมาแหม
เอายอดบักบวบไปลวกน้ำพี่น้อง
ยอดงามงามจ้ะพุ่นน่ะ
เอาผักสุยางสุแนวผักบุ้ง
ผัก <laughs> มีซุแนวเอาโลด
ยอดบักบวบบักทั่ว มีหมดในสวนนี่
เดี๋ยวเอาบักพริกก่อนนี่
เอาพริกไปจี้น้ำ
บักพริก บักพริกกระดกดก
ดกคักแล้วบักพริกต้นนี้
เก็บกิน พี่น้องผู้ใดไกลมาพ้อก็เก็บเอาก็ยังบ่ <laughs> ก็ยังเป็นหน่วย
เย็บกินบ่หมดจักเถี่ยพี่น้องบักพริกต้นเดียวนี่
กินนำกัน บักพริกเขี้ยบ่โอ้แล้วเบิ่งงานี่เดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งงานี่พี่น้อง ดกคักส่ำใดงาเดียวก็พอแล้ว
เจ็บเอาแต่งานนี่ก็พอ
อืม ซ้ำต้นไม้ใหญ่เพิ่นเด็ดพริกต้นนี้ <laughs> เดี๋ยวงาได้แน่พี่น้อง นี่จ้ะแม่น้องไอสิเฮ็ดมื้อนี้ อ่อมหอย ผักเด้อพี่น้องมื้อนี้ใส่ผักคักๆอ่อมหอยแล้วก็สิป่นกบจ้ะ กินกับลวกผัก ดอกกระเจียวอันแม่พุด เป็นละเด้อแม่พุดนี่เอาหัวดอกมันหัวกระเจียวให้เอามาปลูก งามคัก พ่อจีจีนี่ล่ะ ทางนี้ผักถาดหนึ่งจ้ะ แม่น้องไอสิอ่อมหอยป่นกบจ้ะมื้อนี้ บักเขียบกระสุกแล้วติแม่นี่ <laughs>
ดีจ้า แม่ม่วนจะมาเสียบบักพริกให้เขา เฮ็ดแนวเบาๆนี่ล่ะจ้า เฮ็ดแนวหนักบ่ได้
เหยียบบักพริก <laughs> เฮ็ดงานหนักบ่ได้ปวดแอว
นั่งเสียบ
<laughs> แม่นบ่แม่
ปวดแอว
ปวดแอวผู้เฒ่ามาพี่น้องปวดแอวบ่ให้เฮ็ดหยังละ
เฮ็ดแนวเบาๆนี่ล่ะ
ย่างไปย่างมาไกลๆอยู่แถวบ้านนี่ล่ะ
พอเฮ็ดได้อยู่ดอก
เสียบบักพริกจี้ พริก สิป่นกบจ้ะ ประตูดังไฟให้
ดังไฟยากยากมันซุ่ม
อย่าไปใกล้เด้ไฟอัน ฟืน
ซุ่มจักหน่อย
มันสูง
ฝนตก
ฝนตกลิ้น
ใครอยู่ตกส่ำนี้ซุ่มอยู่
โอ้ยดีแล้วว่าได้ซุ่ม ปูยังท่านในบ้านอยู่พี่น้อง ย่านั้นรอฝนหม่องว่ามีน้ำก็บ่มี
ไปเวลาเป็นเด้
มันสิไกลเวลาอยู่ <laughs> รอจะข้าวก่อน
เดือนเดือนกันยายนนี่
เออ
ฮอดวันที่
ไฟติดแล้วบัดนี้แม่น้องไอเอากระทะ มาค้างไว้
สิลวกผักก่อนจ้ะ
ลวกผัก
แนวนั้นก่อน ลวกผักแล้วก็สิต้มกบป่น อ่อมบักหอย
มื้อนี้อากาศดีดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำสิตกมาอีกบ่บุมื้อแลง รินมาใส่ให้เรื่อยๆก็ไค
พายุเข้าได้ล่ะเขาว่า
ติพายุเข้าติเออสิฮอดเราอยู่ดอกคัน
พายุเข้า เดือนกันยายนนี่
ตกมาแรงได้ตงปลาแหน่เปียงน้อ ผักก็จะมางามแท้
ลวกดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยไปแต่ปลูกคัก
เบิ่งแหน่ เอ้ยดอกกระเจียวสวยรวยอยู่
จักหน่อยนี่สิได้ปลูกให้มันเต็มสวนละคือ
อืมเทิง เทิงหัวข่าเทิงดอกกระเจียวเอา
มันสิว่าเป็นดอกนะเพิ่น้
เอ ยงุมไว้บัดนี้เราปลูกไว้ถ้ากินบัดนี้เนาะ
เป็นอยู่ ปลูกเอาก็ได้กินมาหาแต่ไปได้ไปซับอยู่โคก
ปิดไว้
ปิดไว้
บัวบัวแล้วบัดนี้ โอ้ยลวกสุกแล้ว
พอเอาแล้ว
ก็ยังงามอยู่คือเก่าอยู่ดอกกระเจียวก็เลย
อืม ดอกกระเจียวพี่น้อง
อ๋อ ลวก ลวกผักก่อน
ต้องต้มบักบวบ ต้มบวบหวานๆนี่พอแล้วว่ะ เราไปเอาอยู่ต้น เถียงนาหม้องคอกไก่แล้ว อืม
อ๋อบัดนี้ แล้วแล้วบัดนี้
เรียบร้อย ไป ต้มกบป่น
กบมาต้มป่น พญรุ่นกำลังซอย พอเอาไม้ใส่ สุมทานพอได้ดัง ได้กองเขามานำ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับเกิดมาแต่ หัวคอออกหลักอยู่ เลี้ยงใส่ง่าย
แม่น้องไอ้ว่าสิอ้อมบักหอยแล้วก็ป่นกบจั่งซี้ล่ะ ลวกผักดอกกระเจียว
โอ้ยดอกกระเจียวเกิดดีตัวนี้เนาะ
ก็ดียังว่าเป็นตะมัน ไปหาหัวมาให้แหน่ไปรุ่นข่อยปลูกสวนครัวข่อย <laughs> นี่สิต้มกบป่น
ต้มกบป่นจ้ะ
กบย่าง
ใส่น้ำปลาแดกพร้อมจ้ะนี่ต้มป่นใส่น้ำปลาแดกน้ำ สินัวๆจักหน่อย
จีพริกป่นกบ
แม่นจี้บักพริกป่นกบจี้พริกจี้หอม เทิงบักพริกดิบบักพริกแดงบักพริกดิบใหม่ๆมาจากต้น
มาอ่อมบักหอยจ้ะ เอาแม่เอาว่าป่นมันออกแล้ว ใส่มือใส่พี่น้อง
ง่าย
อืม ล้างมาละ
หอยตัวนึงงามๆเนาะใหญ่ๆ
งามคักหอย หัวอ้วนๆลูกโดดใส่พร้อม หอมแดง พริกสดพริกแห้งใส่หมด ลูกโดดพร้อม ใส่ลงไป
เทียบผู้เดียวบ่เผ็ดพอได้กินแนวว่าติ
เราได้พอยังรุ่น
ไปไฟขึ้นหรือว่าหอย
เติมน้ำจักหน่อยจ้ะไม่ต้องใส่ไหล อมหอย ปรุงพร้อมจ้ะน้ำปลาร้า สาม
แกงก็ได้เนาะแซ่บ
สี่ สี่ช้อนจ้ะ ผงนัวตามใจชอบ <laughs> ตามใจชอบพุ่นน่ะ
เป็นพอประมาณแล้ว
น้ำปลา
เกลือ
เนาะ เกลือจักหน่อย น้ำเดือดอ่ะมาใส่บวบจ้ะอืมหอมตัวพี่น้องไฟแห้ง <laughs> ลงไปน้ำข้าวเดียวก็สุกเลยพี่น้อง
อืมหอยก็เดี๋ยวได้สิซ้ำกันก็พักเลย
หอยบ่สุกยากแม่นเฮา เดือดออกแล้วผักก็ สุดท้ายข้าวคั่วจ้ะ หอมลงไป คั่วแล้วก็สิผัก อีตู ผักกระแยง หอมคือกัน แต่แนวหอมๆเด้อพี่น้องมัน คนเข้ากัน
โอ้ยหอมผักกระแยงหอมหุ่น
หอมบ่
โอ้ยผักกระแยงเลย
<laughs> หอมบ่พี่น้อง
เด้อบ่เด้อเด้อ
อืม อืม อ๋อคือเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องซิมกัน แซ่บหรือบ่แซ่บ อืมหวานบักบวบ เทิงผักกะแยงเข้ากันคักจ้ะ
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยหวานบักบวบ
เออไปกินเฮา
ไป อืม ป่นกบจ้ะ หอมแดง เอาแซ่บแล้วเนาะ
หาไม่กินน้ำติดไว้ตัวหอย
ไม่อัน
กินฟันมีตัวตะโก
อืม มันน่าสิจูบออกอยู่นะ
ฮึ
ลองเบิ่งกัน <laughs> บ่ได้ซิมลองอันจูบเบิ่งอืม เนาะ โอ้ยหอมคักเป็นหยังได้ป่นกบย่างใส่บักพริกดิบพี่น้อง อืม แซ่บละติพี่น้อง มาปรุงบัดนี้ ผงนัวจ้ะ น้ำปลาแดกคือสิบ่ได้ใส่หลายเนาะเราใส่ต้มแล้วแม่นน้ำปลาจ้ะ
ซิมมันก่อนว่าติ
น้ำเราลงไปคนเลยน้ำ น้ำต้มจ้ะ อืม สุดท้ายจ้ะ หอมลงไป สนิทเรียบร้อยแซ่บแล้วจ้ะบัดนี้ ป่นกบเฮา จานใหญ่ๆสุดท้ายอีกหอมเพิ่มลงไปอีกจ้ะ เป็นตา หอมหอยพี่น้อง มาเด้อจ้ะกินอ่อมบักหอยใส่ผักกระแยงนำกันหอม ทางนี้ป่นกบย่างจ้ะ น้ำขึ้นหลายแต่มื้อนี้
ฝนดี
<laughs> ฝนดีฝนดีสิลวกดอกกระเจียวลวกบักบวบเอา ทางนี้ผักลวกทางนี้ ผักสดจ้ะ หน่อไม้เฮาก็มีทั้งถั่ว แต่แนวเป็นตาแซ่บมาเด้อจ้ะมากินนำกัน เอาซิมมันกันนะประตู
มันสิคุยคุยป่นกบ
ป่นกบโอ้ยคุยจำน้ำ แต่แซ่บครับพี่น้อง ผักลวกใส่น้ำ ผักเป็นหยังละดอกกระเจียวพร้อม หวาน
แซ่บคัก
เด้อพี่น้องกินของกันเฮากินง่ายอ่อมหอย ป่นกบย่าง
มาเด้อจ้ะอาหารบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆเด้อมื้อนี้ ผักก็หลายพอผัก
อาหารกินอาหารบ้านๆ
ลูกอีสานก็กินอาหารอีสานนี่ล่ะมันแซ่บ
ออม
ยังถือปากไว้
เพิ่นว่า
หอยป่นกบ
พอ
โดนๆกินอาหารโซนภาคกลางนำแน่ว่าซั่น
ลวกผัก
เอาเข้าไปหาไอ้ปอน
ลวกผัก
หือ
ปอนเข้าไปพุ่นเดี๋ยวค่อยปั่นเอา ไปเลยยกไป เออมีติ
หอมป่นกบย่าง
เอาหลอดโต๊ะนี่เด้อเอาแนวใส่อั่นเปียกหอยทางล่าง
อืม
อื้อ
จะใส่ละ
อื้อของทาง
เอา
ผักนะ
เอาอุ่นโดน จิ้มมาเถอะ
เอานี่ซ่อน
มาจุบติ
จดยังล่ะไปรุ่น
น่าที่อยากสดอมน้ำหอย
เอามาหอย
อืม อืม
จุบออกบ่ เอาไปต้มรอบสอง หอมผักกระแยงพี่น้อง คุยซะเถอะ
จำเลย
บอกว่าหอย
อาหารบ้านเฮากินยามใดก็บ่เบื่อ นี่ล่ะ
ดอกกระเจียว
เอาบ่หน่อไม้
ดอกกระเจียวมันเป็นอัน เป็นรสชาติคล้ายๆข่าเนาะ
มันก็คือข่า
อืมเปียกไก่เป็น
น้ำ
เรื่องเบิ่งอืมเดี๋ยวเห็นแตะน้ำอ่อมหอยแซ่บ คุยป่นกบก่อน จำน้ำมันบกแน่แล้ว
คุยกันรถ
ไอ้น้ำ ยันว่ามีน้ำจำเนี่ย มักจำน้ำดอกว่า
จำมันยังนัวต่อ
อืม เออจำ เพิ่น
ป่นบกจังคุยบ่นี่
จำดีคือพ่อหน่อย จำน้ำพ่อ อืม แซ่บเนาะแซ่บดีๆ อร่อยมาก
หอมโคนไฟน้ำตกป่นกบอย่าง
น้ำอ้อมมาหอยกันนัวเนาะ เพราะว่า
มันเด้อแม่พุด ได้กินแล้วดอกกระเจียวแม่พุดอ่ะ
กินดอกกระเจียวแล้ว
แม่พุดเอาฝากว่าสิบ่ติดเนาะว่าสิบ่เป็น
อันนี้คือพ่อฝากแนวดีไปเนาะ ผมนักปลูกนะ
เพิ่นอยู่ในป่าเพิ่นอยู่วัดป่าติ ร้านแม่พุด เพิ่นอยู่วัดป่าเพิ่นเลยมีต้นกระเจียว
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งอยู่โคกมันคนละหมู่บ่กับหมู่
หมู
มันคนละพันอ่ะ
อันนั้นดอกกระเจียวโคกพอยังรู้
อันนั้นก็
อืม แม่พุดเอาให้ดอกกระเจียวโคกเนาะ
เออ
บ่แม่น
มาแม่นติมันก็ว่าอัน
บ่แม่น
วัดเพิ่นอยู่โคกมันเลย
มันไปปลูกเนาะ
คนให้ เพิ่นว่าวัดเพิ่น
ดอกกระเจียวโคกนี่
หลานเพิ่นไปบวช มันเลยคน
มันปลูกไว้
เดี๋ยวมันเปิดไว้วัดเพิ่น โคก มาวัดป่า
โอ้อ่อมหอยก็แซ่บนี่ก็แซ่บ
แซ่บ
หอมผักกระแยงไหมอ่อมหอยไหม
แซ่บจนแนวป่นกบก็แซ่บ น้ำ
จับบ่ได้ ตัวนี้แซ่บๆก็ติ
แนวแซ่บๆอาหารบ้านเฮา
ขอบคุณดิบซี่ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่เขาไลค์เขาแชร์เขาติดตามอิสานบ้านดงน้อยมื้อนี้ อ่อมหอยใส่ผักกระแยงพร้อมป่นกบย่างโอ้ผักนี่ถือว่าหลายอันหลายแนวครับพี่น้องยังได้เช้านี้มื้อนี้เพิ่นรุ่นกับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
จ้า
อ่า